สวัสดีค่ะ Rosé จะมาสปอยซีรีส์ดาบพิฆาตกลางหิมะในตอนที่ 38 นะคะ เป็นตอนจบแล้วค่ะทุกคน มาเริ่มกันเลย ณ ลำธารแห่งหนึ่ง เจ้าข่ายนั่งหลับใต้ต้นไม้ นึกฝันถึงตอนที่สวีเว่ยฉงหยิบดาบมาไล่ฆ่าตน ก็ยิ้มจนตื่นขึ้นมา จู่ๆก็มีคนส่งจดหมายให้กับหานเตียวซื่อ แล้วขี่ม้าจากไป หานเตียวซื่ออ่านเนื้อความในจดหมาย พบว่าทัพกวางหลินออกศึกได้พ่ายแพ้หลี่ฉุนกัง เจ้าข่ายได้ถามว่าเจ้าอี้ส่งกองกำลังไปเท่าใด หานเตียวซื่อตอบว่า 2,000 กว่านาย 1 คน 1 กระบี่ ไม่มีผู้ใดกล้าขวางรถคันนั้นอีกนับแต่นั้น เดินทางขึ้นเหนือไปแล้ว เจ้าข่ายจึงถามหาสวีเฟิ่งเหนียน หานเตียวซื่อตอบไปว่าเมื่อหลี่ฉุนกังอยู่บนรถม้า สวีเฟิ่งเหนียนก็ต้องอยู่ด้วย ยังบอกต่อให้ไม่อยู่ก็ไม่สำคัญอีกแล้ว เพราะเจ้าข่ายมีหานเตียวซื่อท่องแดนประจิมเป็นเพื่อน หลี่ฉุนกังไม่มา ใครจะขวางเจ้าข่ายได้ จากนั้นทั้ง3คนก็ได้ออกเดินทางสู่เมืองซีสู่ต่อ สักพักพวกเขาก็ได้ทิ้งม้าไว้กลางป่า เพราะไม่อยากให้เป็นที่สะดุดตา แล้วไปทางน้ำเพื่อความปลอดภัย หานเตียวซื่อบอกให้ขึ้นเรือด้านหน้า แต่แล้วก็เจอกับสวีเฟิ่งเหนียนและชิงเหนียวมาดักรออยู่ก่อนแล้ว พวกหานเตียวซื่อถึงกับตะลึงว่าสวีเฟิ่งเหนียนตามมาทันได้อย่างไร สวีเฟิ่งเหนียนทักกับเจ้าข่ายว่ายังจำคำพูดเขาได้หรือไม่ จุดจบเจ้าข่ายไม่ควรอยู่ที่เมืองอู่ตี้ แต่เป็นที่นี่ เจ้าข่ายเลยถามว่าที่ช่วยก็เพื่อมาฆ่าเขาที่นี่หรือ ไม่น่าใช่มั้ง เฟิ่งเหนียนเลยตอบไปว่าช่วยไม่ให้ถูกฆ่าล้วนไม่ได้ทำเพื่อเจ้าข่าย เพราะศัตรูในสายตาเฟิ่งเหนียนไม่เคยเป็นเจ้าข่ายเลย หานเตียวซื่อเลยพูดว่าคนที่สวีเฟิ่งเหนียนรอคือเขา สวีเฟิ่งเหนียนเลยถามว่าวันที่แม่เขาถูกทำร้าย หานเตียวซื่ออยู่ที่ไหน หานเตียวซื่อเลยตอบว่าสวีเซียวน่าจะเคยตรวจสอบ เขาได้รับคำสั่งย้ายให้ออกจากเมือง ไม่ได้อยู่เมืองหลวง สวีเฟิ่งเหนียนพูดว่าเขาก็ได้สืบและให้คนตามตัวทุกชีวิตที่เหลือจากปีนั้นมาสอบถาม วันนั้นแม่เขาโดนหานเตียวซื่อทำร้าย หานเตียวซื่อกลับมาเมืองหลวงแล้ว หานเตียวซื่อเลยพูดว่าแสดงว่ามีคนเห็นเขา สวีเฟิ่งเหนียนเลยบอกมีคนเห็นแต่ไม่รู้จักเขา แต่รูปโฉมเขานั้นจำง่าย หานเตียวซื่อเลยถามว่าไม่กลัวจำผิดคนหรือ สวีเฟิ่งเหนียนก็ตอบว่าเดิมทีเกือบจะมั่นใจแล้ว พอไปเมืองอู่ตี้ก็ยืนยันเรื่องนี้ได้อย่างชัดเจน เพราะราชวงศ์ล้อมสังหารแม่ของเขาก็ต้องใช้ยอดฝีมืออันดับหนึ่งในวังอย่างหานเตียวซื่อเป็นคนคุม แต่เพราะกลัวเป่ยเหลียง ดังนั้นเลยสร้างคำสั่งปลอมมาว่าหานเตียวซื่อไม่อยู่เมืองหลวง ใครจะคิดว่าแม่เฟิ่งเหนียนจะรอดมาได้ แต่แม่เขาก็ไม่ได้เอ่ยเรื่องนี้ออกมา เพราะใต้ล่าลิขิตไว้แต่แรก หากก่อเรื่องฆ่าฟันกันอีก โลกจะเข้าสู่สงคราม เพื่อทุกคนในใต้ล่า แม่เขาก็เลยปกปิดเรื่องนี้ไว้ และแล้วหานเตียวซื่อก็ได้ยอมรับว่าคนที่ลอบโจมตีแม่สวีเฟิ่งเหนียนมีเขาด้วย สิ่งที่สวีเซียวคาดไม่ถึง เฟิ่งเหนียนกลับทำได้ แต่สวีเฟิ่งเหนียนบอกว่าเขาไม่เชื่อหรอกว่าหลายปีนี้สวีเซียวจะไม่สงสัยหานเตียวซื่อ แต่สวีเซียวไม่คิดจะล้างแค้นเพื่อแลกกับความสงบ สวีเฟิงเหนียนยังพูดอีกว่าเขากับสวีเซียวไม่เหมือนกัน แค้นที่ฆ่ามารดาจะไม่ชำระได้อย่างไร หานเตียวซื่อเลยบอกว่าคิดดูแล้วที่เฉาฉางชิงไปซีสู่อย่างโจ่งแจ้ง ก็คงกำลังร่วมมือกับเฟิงเหนียนเหมือนกัน แต่หานเตียวซื่อไม่เข้าใจว่าเฟิงเหนียนรู้ได้อย่างไร ว่าราชสำนักจะต้องส่งเจ้าขายไปชีซู และรู้อย่างไรว่าเขาหานเตียวซื่อจะไปด้วย ขนาดเขาเปลี่ยนเส้นทางตลอด เฟิงเหนียนมาขวางอยู่ที่นี่ได้ยังไง เจ้าขายเลยว่าแน่นอนต้องมีคนคอยส่งข่าวให้ พร้อมกับบอกให้มนุษย์เกราะแดงจัดการกับหยวนถิงซาน เป็นหยวนถิงซานนั่นเองที่คอยเป็นสายลับให้ แต่เขาไม่ใช่สมุนของเป่ยเหลียง เป็นคนในราชสำนักที่ส่งเขามา หานเตียวซื่อเลยถามหยวนถิงซานเป็นคนของใครกันแน่ หยวนถิงซานเลยตอบว่าหานเตียวซื่อไม่เห็นหรือว่าเขาใช้ดาบ หานเตียวซื่อเลยพูดชื่อว่ากู้เจียนถาง ชีเฟิงเนี่ยเลยถามว่าแม่ทัพกู้ลาป่วยได้เวลาเหมาะเจาะพอดีเลยใช่ไหม หานเตียวซื่อก็ตกใจบอกเป็นไปไม่ได้ ทำไมกู้เจียนถางจะต้องร่วมมือกับเป่ยเหลียง เจ้าข่ายเลยพูดว่าเพราะเจ้าข่ายยังไม่ตาย หานเตียวซื่อก็จะเก็บทุกโอกาสให้กับเขา หากหานเตียวซื่ออยู่ก็ไม่มีทางให้กู้เจียนถางออกจากเมืองหลวง เจ้าข่ายจึงถามอีกว่าในเมื่อเป็นคนของกู้เจียนถาง ทำไมได้กลายมาเป็นที่ปรึกษาของตระกูลเซียนหยวน พร้อมตอบเองว่าตระกูลเซียนหยวนควบคุมทางน้ำในใต้ล่า ผลประโยชน์จากสิ่งนี้แม่ทัพกู้ต้องมองออกอยู่แล้ว หยวนถิงซานบอกว่าเสียดายที่ถูกเฟิ่งเหนียนนำหน้าไปหนึ่งก้าว แล้วบอกว่าตนไม่ได้ร่วมมือกับเฟิ่งเหนียนแต่แรก แม่ทัพใหญ่ไม่มีทางเดาได้ว่าชีเฟิ่งเหนียนจะยื่นมือช่วยตระกูลเซียนหยวน จึงได้รับคำสั่งให้มาร่วมมือในทีหลัง เจ้าข่ายเลยถามว่าเอาเวลาไหนมารับคำสั่ง จากนั้นก็นึกได้ว่าที่สำนักการศึกษาสร้างอิน ตอนที่เจ้าข่ายให้ไปแอบฟังฉีเฟิงเหนียน หยวนทิงซานเลยตอบว่าถูกต้อง ซึ่งเป็นโอกาสที่เจ้าข่ายให้กับเขาเอง ตัดภาพมาที่หานเตียวซื่อก็เข้าใจแล้วว่ากู้เจียนถางไม่ได้ขัดขวาง กลับยังคอยช่วยอยู่ลับๆ เขาว่าเฟิงเหนียนวางแผนได้ดี แต่ไม่คุยต่อแล้ว จากนั้นก็พาเจ้าข่ายรีบหนีขึ้นเรือ ในไม่ช้าเรือของพี่หญิงรองและพี่หญิงใหญ่ก็ได้ปรากฏ หานเตียวซื่อจึงบอกให้เจ้าข่ายข้ามแม่น้ำไปก่อน จากนั้นทั้งคู่ก็ตกใจอีกที่เจอกับหวงหมานเอ๋อน้องชายคนสุดท้องล่องเรือมาอีก พี่น้องสี่คนพร้อมหน้าเพื่อมาชำระล้างแค้นให้กับท่านแม่โดยเฉพาะ หานเตียวซื่อบอกว่าเขาติดตามเป่ยเหลียงตลอดเวลา พวกลูกบุญธรรมของสีเซียว มีแค่ฉูลู่ซานที่ฟังคำสั่งสีเฟิงเหนียน บัดนี้อยู่ที่เป่ยเหลียง เฟิงเหนียนจะเอากำลังเสริมมาจากไหน ทันใดนั้นเอง เฉินจื้อเป้าก็ปรากฏตัวออกมา หานเตียวซื่อถึงกับตะลึงว่าคนที่เกลียดสีเฟิงเหนียนมากที่สุดกลับมาช่วยเขา พร้อมกับนำกองกำลังทหารมาด้วย เฉินจือเป้าบอกว่าที่เขามาเพื่อแก้แค้นให้แม่บุญธรรมเท่านั้น หานเตียวซื่อจึงบอกให้เจ้าข่ายหาวิธีฝ่าวงล้อมออกไป ไม่ต้องรอเขา จากนั้นหานเตียวซื่อก็ใช้วิชาด้ายแดง จัดการกับทหารเป่ยเหลียงตายเป็นหน้ากอง ฝั่งเจ้าข่ายพอกำลังจะขึ้นเรือก็โดนฉีเว่ยฉงพี่หญิงรองเฟิ่งเหนียน คนรักของเขาสกัดไว้ ในขณะที่มนุษย์เกราะแดงเปลี่ยนเป้าหมายมาจัดการกับฉีเว่ยฉงหวงหมานเอ๋อก็ได้มาจัดการกับมนุษย์เกราะแดง ฉีกแขนจนขาด แล้วร่วมสู้กับฉีเว่ยฉงจัดการเจ้าข่าย เฉินจือเป้าได้จัดการกับหานเตียวซื่อเพียงลำพังอย่างดุเดือด หานเตียวซื่อเห็นสถานการณ์ของเจ้าข่ายไม่สู้ดี ก็รีบเข้าไปช่วยทันที จากนั้นเฉินจือเป้าก็ใช้หอกแทงเข้าที่หลังของหานเตียวซื่อ แต่ก็ไม่ทำให้เขาถึงตาย พอเจ้าข่ายกำลังข้ามแม่น้ำก็เจอกับหนานกงผูเย่ข้ามแม่น้ำใช้ฝ่ามือมาสกัดอีก ซัดมาฝั่งเดิม ตอนนี้ทั้งหานเตียวซื่อและเจ้าข่ายถูกทุกคนล้อมรอบ หานเตียวซื่อก็ได้เค้นพลังทั้งหมดออกมาจัดการ แล้วรีบพุ่งไปจัดการกับฉีเฟิ่งเหนียน ฝั่งฉีเฟิ่งเหนียนก็เตรียมตัวชักกระบี่ออกมารอแล้ว แล้วก็ใช้สองแขนเสื้ออสรพิษเขียว จัดการกับหานเตียวซื่อ ฉีเฟิ่งเหนียนนึกถึงคำสอนของหลี่ฉุนกัง แล้วเอ่ยปากเบิกประตูสวรรค์พร้อมกับสาดกระบี่ใส่หานเตียวซื่ออย่างเต็มกำลัง แต่ก็ยังพ่ายแพ้ให้กับพลังของหานเตียวซื่อ ฉีเฟิ่งเหนียนถูกหานเตียวซื่อบีบคอไว้ได้ แต่เมื่อหานเตียวซื่อเห็นต้าหวงถิง ก็ว่าจะดึงพลังนั้นออก ฉีเฟิ่งเหนียนด้วยไหวพริบก็ได้เรียกกระบี่เหินทั้ง12ออกมาจัดการ แล้วแทงที่หานเตียวซื่อแบบเน้นๆ ส่วนเจ้าข่ายก็โดนฉีเว่ยหยงแทงเข้าสุดๆเหมือนกัน หานเตียวซื่อก็แปลกใจที่ฉีเฟิ่งเหนียนใช้กระบี่ของเติ้งไทเออ เฟิ่งเหนียนบอกว่าเป็นการใช้รวมกับหนึ่งกระบี่ที่หลี่ชุนกังให้ยืม จะสามารถใช้กระบี่เหินได้หนึ่งครั้ง เฟิ่งเหนียนยังไม่ทันได้ถามอีกว่าคนที่ล้อมฆ่าแม่ของเขายังมีใครบ้าง หานเตียวซื่อก็ล้มตายลงซะแล้ว ซีเฟิ่งเหนียนบอกเจ้าข่ายว่าเขาไม่เคยคิดจะก่อสงครามปั่นป่วนในใต้ล่าเพื่อความแค้นของตน แต่จุดจบของเจ้าข่ายล้วนเกิดจากสิ่งนี้ เจ้าข่ายจึงว่าเขาแพ้อย่างเต็มใจ แล้วก็ใช้มนุษย์เกราะแดงปลิดชีพตนเองตาย ชีเฟิ่งเหนียนเลยบอกว่าเขาจะไปเป่ยหมางเพื่อชำระแค้นที่แท้จริง เป็นเป่ยเหลียงอ๋อง แล้วจะกลับมารับทุกคนกลับบ้าน จากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกลับที่เดิมที่จากมา ด้านชีเฟิ่งเหนียนว่าจะฝึกกระบี่เหินด้วยตนเอง เป่ยเหลียงรอเขากลับบ้าน ฝั่งสำนักบูตึง หงซีเซียวก็ได้ตื่นขึ้นแล้ว เรื่องราวในตอนที่ 38 จึงจบลงเพียงเท่านี้ จบซีซั่น1สักทีค่ะทุกคน ตัดจบได้สวยหักมุม มีเนื้อเรื่องให้ติดตามต่อแบบจุก รอชมซีซั่น2กันต่อเลยค่ะ ใครอยากพูดคุยหลังดูซีรีส์จบ สามารถมาคุยกันได้ที่คอมเมนต์นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ